มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่ก็เชิด
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตอนที่อายุคุณ31ท่านผู้ชมทำอะไรกันอยู่ฮะแต่แน่นอนผู้หญิงคนนี้มีแรงผลัก เป็นตัวแม่ที่มีแรงผลักจนตัวเองได้มาเป็น CEO ในอายุ31ปีขอต้อนรับคุณศิริลักษณ์ทองหล่อครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณอุ้ย ใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่มดดำ
31ปี
ใช่ตอนนี้อุ้ยอายุ31ค่ะพี่มดดำ
ฮะจริงๆแล้วอุ้ยเป็น CEO ของมาแม่ไทยแลนด์ที่
ค่ะพี่มดดำ
เป็นที่นิยมเลย CEO ที่ดูอายุน้อยที่สุดหรือเปล่าตอนนี้
31ก็น้อยเนาะพี่มดดำ
ฮะ เคยมีรายได้สูงสุด
<laughs> ก็
ปีละ
100 ล้านนะคะ
หมายถึงว่าตัวเองได้มีโอกาสจับเงิน100 ล้านตอนอายุเท่าไหร่
ก็ตอนประมาณช่วงเปิดแบรนด์แรกๆเลยค่ะ29ค่ะ
29 ปีที่อุ้ยบอกว่ามี100 ล้าน
ค่ะ
เพราะจากความที่เราจนมากๆมาก่อน
ค่ะพี่มดดำ
จนมากๆนี่มันจนขนาดไหนน้อง
คืออุ้ยเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่อำเภอเล็กๆในจังหวัดอุทัยธานีแม่เนี่ยเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วพ่อก็เป็นรับจ้างเป็นช่างไม้อะค่ะพี่มดดำคือเพื่อนจะสงสัยตลอดว่าทำไมอุ้ยเนี่ยไปโรงเรียนนะทำไมถึงไปช้าตลอดเลยคืออุ้ยมีหน้าที่ที่จะต้องแบบเข็นรถออกมาเพื่อช่วยแม่จัดร้านก๋วยเตี๋ยวล้างจานล้างผักคือทำทุกอย่างอะค่ะเพราะเรามีกันแค่ครอบครัวเราต้องช่วยกันทำ
อืม อืม
พอตกกลางวันพ่อก็ต้องไปทำตู้อะค่ะรับจ้างทำตู้อะค่ะตู้ไม้อย่างเงี้ยค่ะพี่มดดำเราก็เรามีเวลาเราก็จะไปช่วยพ่อเราขัดกระดาษทรายแล้วเวลาทำตู้มันจะต้องมีโป๊ะรอยตะปูอะเราก็ไปขัดขัดขัดเพื่อพ่อเราจะได้ลงสีเราก็เห็นแบบพ่อเราแบกไม้ยกของหนักมาตลอดเรามองเห็นความลำบากของพ่อเรามาตลอดอะค่ะพี่
อืม โตมากับความไม่มีโตมากับเรียกว่ามันต้องสู้
ใช่พี่มดดำ
ไม่มีสิทธิ์จะเลือกว่าไหนสบายไหนลำบาก
ไม่มีสิทธิ์
แต่รู้ว่ามันจะต้องทำเพราะไม่ทำทั้งครอบครัวก็จะไม่มีกิน
ค่ะ ใช่ค่ะพี่มดดำ
แสดงว่าตอนเด็กๆเนี่ยชีวิตของอุ้ยเนี่ยเอาแค่มีกินไปวันๆหนึ่งก็พอแล้ว
ค่ะครอบครัวขอให้แค่มีกินไปวันๆเราก็พอใจแล้วค่ะตอนนั้น
เขาบอกว่าอาหารมื้อหลักจริงๆของอุ้ยนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวถ้าวันไหนแม่ขายไม่หมดคือก็กินก๋วยเตี๋ยว
ก็ ใช่ค่ะต้องช่วยกันกินนะคะพี่น้องเราก็กินก๋วยเตี๋ยว
พี่น้องกี่คนน้อง
โอ้อุ้ยเป็นคนเล็กมี3คนค่ะอุ้ยก็เป็นคนที่สาม
ฮะแต่ระหว่างนั้นอุ้ยบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันจะไม่ยอมจนอย่างนี้จนวันตาย
ค่ะเราอยากให้แม่เราสบาย
จนวันหนึ่งวิกฤตชีวิตของเรามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่รู้ แต่ผู้หญิงคนนี้วิกฤตชีวิตของเขาเกิดขึ้น จากการสูญเสียฮะ ตอนนั้นวิกฤตชีวิตของหนูเกิดขึ้นจากการสูญเสียอะไร
คือพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกว่าพ่อจะอยู่กับเราได้อีกแค่3 เดือน3 เดือนนะคะพี่ตอนนั้นคือมันมืดไปหมดเลยแล้วพ่อเขาก็เป็นเหมือนเสาหลักของคนในบ้านด้วยอะไรเงี้ยพี่
อืม
ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ เรา ท้อได้อย่านานพี่ต้องรีบลุกต้องรีบสู้เพราะเรายังมีแม่ที่ต้องดูแล
ณวันนั้นอย่างที่บอกพ่อมีอาชีพเป็นช่างไม้รายได้ส่วนหนึ่งก็ขายจากก๋วยเตี๋ยวด้วยแหละแล้วพ่อก็เอาอาชีพจากช่างไม้ซึ่งได้ค่าแรงเป็นรายวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
2 คนเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูก3คน
ใช่ค่ะ
เมื่อวันหนึ่งปุ๊บไปตรวจเจอปุ๊บพ่อเป็นมะเร็งเขาบอกวินาทีนั้นเงินจะซื้อยาให้พ่อหนูยังไม่รู้จะไปเอาที่ไหน
ค่ะ ค่ะพี่แบบ
แล้วหนูทำยังไงลูกตอนนั้น
คือตอนนั้นหนูทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบเราตอนนั้นน่ะมันช่วงที่อุ้ยเนี่ยอยู่ม.6 ด้วยพี่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะได้เรียนต่อหรือเปล่าด้วยแต่คือด้วยแม่ของเราอะเราเห็นแม่เราแล้วเราต้องสู้พี่เราก็ ไปสอบอะค่ะมหาวิทยาลัยที่เขามีทุนว่าที่ไหนมีทุนเรียนฟรีเราก็โชคดีพี่มดดำเราได้ทุนเรียนฟรีนะคะจนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะอุ้ยจบมาได้เกียรตินิยมเรียนจนจบเลยฟรี
ไม่ต้องเสียเงินเลย
ใช่ค่ะพี่
ในที่สุดจบเกียรตินิยมด้วยฮะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะความจนเขาถึงพูดว่าความจนมันไม่ใช่โครโมโซมความจนมันอาจจะติดตัวเรามาแต่เราต้องแก้มันให้ได้
ค่ะพี่
ณวันนั้นเรียนหนังสือก็ไม่ต้องใช้เงิน
ไม่ต้องจนจบ
จนจบ เกียรตินิยมปุ๊บ
ค่ะพี่
มันเริ่มเป็นตามแพลตฟอร์มมันเริ่มไปตาม pattern แล้วจบเกียรตินิยมปุ๊บเริ่มมีคนสนใจที่จะเอาตัวหนูไปร่วมงานด้วย
ค่ะ คือตอนนั้นนะคะพี่ต้องบอกว่าพอเราเรียนจบมาแล้วเนี่ยพี่คือ เราก็ทำงานในสาขาวิชาที่เราเรียนมาอะค่ะก็แบบว่าช่วงนั้นเราก็ตากแดดตากลมเจอแต่ฝุ่นแต่ควันจนแบบว่าหน้าเราเนี่ยพังมากเลยคือยับเลย
มันเป็นวิศวะจริงๆวิศวะมันก็ต้องไปตรวจแผนงานไปตรวจแบบว่า
ใช่ ค่ะ
หน้างานอะ
ค่ะใช่ค่ะพี่ก็เราก็เจอแดดเจอฝุ่นเจอควันจนเราก็หน้าพังเหมือนกันพี่แล้วเราก็บวกกับที่เราก็อยากสวยเนาะพี่เราก็ไปใช้ผลิตภัณฑ์น่ะที่มันไม่ได้คุณภาพที่มันแบบว่ามีสารอันตรายอะค่ะผิวก็คล้ำแบบว่าตอนนั้นเราแทบจะไม่อยากเจอใครเลยขนาดเราไปทำงานนะพี่มองหน้าพูดอย่างนี้ยังไม่กล้าเลยต้องก้มหน้าอย่างเงี้ยแบบ
เพราะว่าเราต้องอยู่กับฝุ่นเราต้องอยู่กับแดดเราต้องอยู่กับอะไร
ใช่เรา
คุณเชื่อไหมนางเคยเอาชนะความจนด้วยการที่ได้เรียนฟรีมาแล้วจนได้มีงานสัมมาอาชีพที่มั่นคงปุ๊บผู้หญิงคนนี้ไม่เคยยอมแพ้ฮะผู้หญิงในโลกนี้ทุกคนอยากสวยหมด
ค่ะใช่ค่ะ
พยายามอยากจะสวยไปลองใช้ครีมของคนอื่นปุ๊บ ก็รู้สึกว่ายิ่งเยิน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 
พัง ใช่พี่ไม่ดีขึ้นเลยจนเราเนี่ยตัดสินใจว่าเราเริ่มศึกษาอย่างจริงจังแล้วเราจะทำยังไงให้ปัญหาที่เรามีอยู่ให้มันแบบเราดีขึ้นมาค่ะพี่เราเลยได้ผลิตภัณฑ์มาใช้กับตัวเองเราใช้กับตัวเองนะคะเป็นเวลา1 ปีเต็มจนเพื่อนคนรู้จักทักว่าเฮ้ยอุ้ยไปทำอะไรมาทำไมถึงผิวเนี่ยจากแบบนั้นน่ะถึงได้ขนาดนี้แล้วเขาก็บอกมีขายไหมเออจะอยากจะซื้อมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆคือเอาตัวเองอะสภาพหน้าตัวเองที่แบบตอนนั้นมันพังสุด
ใช่ค่ะ
เอามาทดลองลองผิดลองถูกกับหน้าตัวเองไม่ได้คิดจะขายด้วย
ใช่ค่ะตอนนั้นใช้เองก่อน
คิดแค่จะบอกว่า ฉันไม่มีเงินไปหาหมอบ่อยๆ
ใช่
ฉันจะต้องเอาหน้าฉันให้สวย
ใช่ก็
ปรากฏลองผิดลองถูกอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ก็บอกต่อจนกลับกลายมาเป็นแบรนด์มาแมเซรั่มอะค่ะพี่เราก็ตอนนั้นนะคะเราไลฟ์สดตอนนั้นก่อนที่จะมาทำแบรนด์นะเราไลฟ์สดโดยที่ไม่มีของขายนะคะพี่มดดำไลฟ์สดทาให้ดูทุกวันเนี่ยเป็นเวลา3เดือนเราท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 าจนคนดูทางบ้านนะคะเขาก็ช่วยกันแชร์ใจดีช่วยกันเราแชร์ค่ะพี่ใน
อืม อืม
Facebook อะค่ะตอนนั้นจนตอนนั้นยังไม่มีขายแต่พอเราบอกว่าเราเปิดแบรนด์เนี่ยเราพร้อมขายและสินค้าเราพร้อมขายแล้วเนี่ยค่ะพี่คือหมดเลยตั้งแต่ล็อตแรกวันเดียวนะคะพี่มดดำหมดเลยเพราะว่าเขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เราท้าให้เขาดูทุกวันถ้าใครจะพังอ่ะหน้าเราก็ต้องพังก่อนใช่ก็คือแบบ
พังก่อน
คือใช้ให้ดูขนาดนั้นพี่มันทุกวันหน้าสดทุกวันไลฟ์สดทุกวันให้เขาดูอะค่ะจนเขามั่นใจแล้วว่าเอ้ยของเราน่าใช้แน่มาแล้วมัน
มันเปลี่ยนแปลงจริง คุณจะเชื่อไม่เชื่อเขาเอาจากตัวเขาเองเนี่ย เมื่อจากล็อตแรกไม่ได้ตั้งใจจะขาย เด็กวัยรุ่นทุกคนจะต้องไลฟ์สดกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนั้น
ปรากฏมีคนมาจองนางซื้อนางได้ล็อตแรกปุ๊บเอาเฮ้ยมันเริ่มมีกำลังใจจะทำ
ใช่ค่ะ
แต่คนนี้มันจะต้องทำให้ถูกต้อง เอาไปวิจัยเอาให้มันถูกต้อง
ใช่ ค่ะ เข้าแลบเลยค่ะพี่ตรวจสอบสารอันตรายก็ได้รับเอกสารยืนยันว่าไม่มีสารอันตรายสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้ใช่
สารสกัดมันหนูสกัดอะไรมาบ้าง
ค่ะอุดมไปด้วยนะคะวิตามินผิวเลยค่ะมีทั้งสารสกัดจากกระบองเพชรนะคะสารสกัดจากจมูกข้าวสาลีสารสกัดจากมะพร้าวนะคะแล้วก็สารสกัดจากรำข้าวค่ะแล้วก็ยังมีคอลลาเจนอีกด้วยนะคะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างฮะไอตัวเซรั่มตัวนี้ความพิเศษของเขาเนี่ย
คามาแมเซรั่มนะคะก็จะช่วยดูแลผิวนะคะให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ลดปัญหาผิวในเรื่องของริ้วรอยนะคะให้ดูจางลงผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะเดี๋ยวอุ้ยจะ test ความชุ่มชื้นให้ดูนะคะอันนี้คือผิวที่เรายังไม่ได้ใช้มาแมเซรั่มนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าความชุ่มชื้นของผิวเราจะประมาณไหนนะคะ เลข35นะคะคือความชุ่มชื้น33คือความมัน
อืม
35กับ33นะคะเดี๋ยวอุ้ยจะลองทามาแมเซรั่มนะคะ เดี๋ยวอุ้ยจะลองทานะคะแล้วก็มาวัดความชุ่มชื้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผิวเราจะมีความชุ่มชื้นขนาดไหนนะคะ
อ่ะเราลองดูกันนะฮะ
35นะคะ ความชุ่มชื้นขึ้นมา 99 เลยเห็นไหมคะความมันลดลงเหลือ
โอ้มันเพิ่มขึ้นมา
19 เลย แค่เพียงครั้งแรกนะคะเราก็สังเกตได้เลยว่าผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลย แล้วอุ้ยขอบอกท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้เลยนะคะว่าเราต้องแบบคือหาตัวช่วยในเรื่องความชุ่มชื้น ซึ่งมาแมเซรั่มเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย
เห็นว่ามาแมเซรั่มเนี่ยคุณจะเชื่อไม่เชื่อฮะ เป็น best seller ถึงขนาดไม่มีของขายอ่ะ
คือเราขายมานานมากอะพี่
อืม
3 ปีเต็มที่เราขายมาเนี่ยมันมีทั้งลูกค้าเก่าที่ซื้อกันมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดแบรนด์เลยจนถึงวันนี้แล้วก็ลูกค้าใหม่เราเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันพี่จนเราได้รับฉายามาแมเซรั่มซื้อซ้ำก็คือมันก็จะมีบางช่วงที่ของขาดเพราะว่าแบบมันขายดีมากอะพี่มดดำ
อืม นะฮะจริงๆแล้วเขาบอกราคาเนื่องจากตัวเองรู้สึกว่าทุกคนสามารถใช้ได้หมดราคาอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะน้องจ๋า
ค่ะมารายการตัวแม่มาแล้ววันนี้นะคะพี่มดดำอุ้ยลดอย่างที่ไม่เคยลดมาก่อนเลยนะคะก็คือซื้อมาแม่1ขวดเนี่ยปกติ 890 บาทนะคะลดเหลือ 490 บาทถ้าซื้อ2ขวดนะคะปกติ 1,780 นะคะเหลือเพียง980 บาทนะคะส่งฟรีด้วยนะคะ2ขวดนะคะ5ขวดนะปกติ 4,450 บาทนะคะเหลือเพียง 1,950 บาทนะคะ
5ขวดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่
5 ขวดเหลือ 1,950 บาท ติดต่อได้ที่ไหนน้อง
ค่ะติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0635462442 หรือ Line @ มาแมนะคะมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะแล้วก็ Facebook มาแมไทยแลนด์ค่ะ
เรียกได้ว่าราคานี้มันเหมาะกับสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้ตก390 บาท5ขวดนี้เหลือแค่1,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ5ขวดเหลือ 1,950 ค่ะมาแม่5ขวดปกติ 4,450 บาทเหลือเพียง 1,950 บาทสั่งซื้อและสมัครตัวแทนได้ที่เบอร์นะคะ 0635462442 หรือ Line @ มาแม่มี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ Facebook มาแม่ไทยแลนด์ค่ะ
ได้ข่าวว่าเคยพาตัวแทนจำหน่ายไปเที่ยวต่างประเทศ บ่อยเลย
ค่ะ บ่อยมากค่ะเฉลี่ยแล้ว3เดือนครั้งเลยค่ะพี่เราก็ไปกันมาตั้งแต่ญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีเวียดนามไต้หวันแล้วก็ในไทยอีกหลายที่อะพี่มดดำคือตัวแทนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมานานกับเราแล้วเราก็คือเราอยากตอบแทนในส่วนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราได้ไปเที่ยวร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีความสุข แล้วก็ตอนนี้นะคะเรารับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะถ้าอยากมาเป็นตัวแทนมาแม่มาเป็นครอบครัวเดียวกันก็เรียนเชิญเลยนะคะ
ครับเองก็บอกว่าทำธุรกิจแบบนี้น้องเชื่อเรื่องการทำบุญด้วยเพราะตัวเองเคยจนมาก่อนตัวเองเคยไม่มีมาก่อน
ใช่ค่ะพี่ส่วนตัวอุ้ยแล้วเนี่ยอุ้ยชอบทำบุญแล้วบวกกับสามีของอุ้ยเนี่ยคือ เขาว่าทำธุรกิจค้าข้าวรายใหญ่ในอยุธยาเราก็มีปัจจัยตรงนี้ค่ะบางทีเพื่อนๆเนี่ยเขามาขอว่าเนี่ยตรงเนี้ยมีการทำโรงทานนะเราก็ร่วมเลยบริจาคข้าวสารแล้วก็เข้าไปในถิ่นที่ทุรกันดารนะคะไม่มีน้ำไม่มีไฟนะคะ คือเราก็นำข้าวสารหรือของใช้ส่วนตัวที่เราพอมีอะค่ะเราก็เอาไปมอบให้กับเด็กๆคือเราคิดว่าการทำบุญเนี่ยมันมีความสุขทั้งตัวผู้ให้แล้วก็ผู้รับพี่แบบ มันอิ่มเอมใจอะ
ความจนที่ผ่านมามันสอนอะไรเราฮะ
คือความจนสำหรับอุ้ยแล้วมันสอนให้เราสู้คำเดียวเลยสู้แล้วก็อดทนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอะมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆเราต้องมีสติคิด นะคะแล้วก็อดทนนะคะสองคำนี้ท่องมาเลยค่ะอดทนนะคะ
ครับ
ต้องสู้ค่ะ
ดีใจกับความสำเร็จวันนี้คนเราถ้ามันคิดว่าจนไม่สู้อะไรมันก็จนต่อไปจนวันตาย
ค่ะ
ถ้าคนเรามันเคยจนแล้วมันรู้มันบอกตัวเองว่ามันจะต้องดีขึ้นดีขึ้น คำว่าล้านร้อยล้านมันมีโอกาสเกิดขึ้นกับชีวิตเรา
แน่นอนค่ะพี่มดดำ
ขอบคุณน้องมากที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะฮะขอบพระคุณน้องอุ้ยฮะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับตัวแม่มาแล้วได้ใหม่นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสหลังไทยรัฐนิวโชว์ดูไทยรัฐทีวีดูช่อง32คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่ก็เชิดชายมาแล้วค่ะ Let's go.
Polyplus จัดให้